สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ในเรื่องของซื้อสลากดิจิตอลนะคะ ซื้อทางมือถือค่ะ ของพี่ซื้องวดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เลข หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ ปรากฏว่าถูกเลขท้าย สาม ตัวค่ะ รางวัลของเขาก็อยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็พี่ก็จะต้องเสียค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบ บาท แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมอีก สี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก็เพราะว่าพี่ผูกบัญชีไว้กับธนาคารกรุงไทยนะคะ หลังจากที่ถูกแล้วนะคะ เราควรทำรายการขึ้นเงินก่อน ห้าทุ่มนะคะของวัน เพื่อที่จะรับเงินเข้าบัญชีภายใน หกโมงเช้าของวันถัดไปนะคะ พี่ก็ได้ลองซื้อสลากดิจิตอลมานะคะ แล้วก็ผูกบัญชีกรุงไทยไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็เห็นว่ามันสะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็กดเข้าไปขอขึ้นเงินรางวัลค่ะ ในระบบเขาก็จะให้เรากรอกเลขที่บ้านนะคะ คนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ หรือรางวัลใดๆก็ตาม ถ้าเราจะผูกเข้ากับแบงก์กรุงไทย เราก็ต้องกรอกบ้านเลขที่ ก็ปิดบังใครไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีจดหมาย ส่งมาตามที่อยู่นะคะ เป็นใบเสร็จรับเงินค่ะ แล้วก็ใบกำกับภาษีด้วยนะคะ แต่ถ้าถูกรางวัลใหญ่นะคะ แนะนำว่าให้แจ้งความจำนงขอไปรับเองที่สนามบินน้ำเลยนะคะ สำนักงานใหญ่เลย ก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมธนาคารนะคะ คือถ้าหากว่าถูกรางวัลที่หนึ่งได้หกล้านใช่ไหมคะ เราจะเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ ถ้าไปรับเอง ไปรับเองที่สนามบินน้ำก็เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเรารับโอนผ่านธนาคารก็จะเสียค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ แต่ถ้าถูกรางวัลเล็กๆสองตัวสามตัวก็กดรับแบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ สะดวกด้วยไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ยิ่งช่วงนี้ก็โควิดระบาดมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกลอตเตอรี่แล้วก็ได้รับเงินรางวัลกันทั่วหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ